เอาล่ะก็ต้องกล่าวสวัสดีเหล่าจักรพรรดิเงาทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็น อี พี ที่สองแล้วหลังจากที่ อี พี ที่แล้วเนาะก็มีการสอนเรื่องระบบพื้นฐานในตัวเกมรอบนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้กับทางด้านของ status ทางด้านของซองจินวูแล้วก็ตัวละครไม่ว่าจะเป็นหินพรอะไรต่างๆนานาเนาะที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คืออัตรา critical ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาอยู่ในช่วงกลางเกมแล้วนะครับผมเห็นหลายๆคนในกลุ่มนะบ่นว่าอ่ะในเรื่องแรกเลยก็คือลงแสงสว่างแห่งการรุกรานนะครับผมทำไมมีพลังเยอะนะครับผมแต่ก็ยังสู้ศัตรูไม่ได้อาจเป็นเพราะส่วนหนึ่งก็คือรีด damage ได้ไม่เพียงพอครับเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยปั้นอัตรา critical ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และหลายคนก็เข้าใจผิดว่ามันคงปั้นได้ ห้าสิบ ใช่ไหมจริงๆมันเพิ่มได้นะครับผมให้มันไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้แบบรีดค่าประสิทธิภาพ damage critical ได้ให้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นดาบดอกเหมยที่มีการแจกทางด้านของ crit damage อะไรอย่างนี้เนาะซึ่งเราก็จำเป็นที่จะต้องทำให้มันมีการติด crit ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนก่อนที่เราจะรีดประสิทธิภาพของ damage critical ดังนั้นต่อให้คุณมีอาวุธนะครับผมหรือแม้กระทั่ง skill เนี่ยที่มีการเพิ่ม damage critical ไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณตีไม่ติด cri แล้วแล้วเพิ่มไปทำไมนะครับผมประเด็นคือเพิ่มไปทำไมไปเพิ่มพลังโจมตีดีกว่าถ้าจะเอาสายกายภาพขนาดนั้นและนั่นก็คือไฮไลท์หลักที่ผมเนี่ยจะเอามาพูดในคลิปนี้นั่นเองแต่ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า P O W E R P A Y หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะแล้วก็อีกอย่างครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน พี ซี ของคุณแบบอย่างลื่นไหลผมขอแนะนำเป็น LDPlayer เก้า เลยครับณปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังมีการใช้อยู่ไม่ว่าผมจะเล่นเกมมือถือเกมไหนๆเนี่ยส่วนใหญ่ผมเอามาเล่นบน พี ซี หมดมือถือแทบจะไม่ได้จับเลยเนาะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนติดคอมอ่ะมันรู้สึกว่าใช้งานสะดวกสบายมากกว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นคนคิดแบบผมเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมจำลอง Android มาลงเครื่องไว้ได้แล้วก็พอเกมมือถืออะไรออกมาเนี่ยเรามาเล่นในโปรแกรมจำลอง Android ดีที่สุดแล้วนะครับผมโอเคดังนั้นเมื่อเราขายของเสร็จแล้วเนี่ยเราไปดูทางด้านของ status กันดีกว่าเริ่มจากทางด้านของตัวละครอย่างซองจินวูเนาะอันนี้หินพรเนี่ยมันจะควบคู่กับ status ที่ผมจะพูดถึงต่อจากนี้อย่างแรกเลยนะครับผมมันก็จะมีค่า status เป็นพลังชีวิตอ่ะพลังเวทคืออะไรเรามาไล่ดูทีละค่าสถานะกันดีกว่าพลังชีวิตก็คือหลอดเลือดของเรานั่นเองครับพลังเวทก็คือมันจะมีหลอดสีฟ้าๆนะเวลาเราใช้ skill มันจะมีการกินพลังเวทซึ่งบางอันเนี่ยก็กินน้อยมากๆแต่บางอันก็มี buff ที่จะทำให้ damage มันแรงขึ้นแต่ว่าจะมีการแลกมากับพลังเวทดังนั้นถ้าเกิดว่าเราพลังเวทไม่พอเราอาจจะต้องมาเพิ่มพลังเวทในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็คือพลังโจมตีตามตัวเลยครับเป็น damage นะแล้วก็ต่อไปครับค่าแม่นยำอันนี้ยังไม่ชัวร์สักเท่าไหร่แต่ก็จะมีการปรับค่า damage ต่ำสุดซึ่งเท่าที่ผมไปหานั่งอ่านในเว็บไซต์หรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยต่างชาติเขาแนะนำให้อยู่ที่ต่ำสุดเลยคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้คือต่ำสุดแสดงว่าถ้าจะให้ดีมันก็ต้อง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไหมเอาให้มันเกือบถึงร้อยไปเลย ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันแล้วกันเนาะที่ผมแนะนำแต่ถ้าเกิดว่าต่ำสุดเลยก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะแล้วก็ค่าพลังป้องกันครับส่วนเสริมที่จะเอาไว้ลด damage นะครับผมเกี่ยวกับพลังชีวิตนั่นแหละเรามีพลังชีวิตแล้วถ้าเกิดว่าเราโดนโจมตีมามันก็จะหักเลือดตามเปอร์เซ็นต์ damage แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเกราะป้องกันหน่อยก็จะทำให้ damage ในส่วนของตรงนั้นเนี่ยถูกลดไปมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับส่วนต่อไปครับอัตรา critical ก็คือเราโจมตีไป สองแสน ถ้าเกิดว่าติด cri มี damage critical หนึ่งร้อยก็เท่ากับว่า damage ที่เพิ่มก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่แสน ไปเลยแต่ในส่วนตัวตรงนี้ผมมี damage critical ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับว่า damage ผมตีไป สองแสน ใช่ไหมถ้าเกิดว่าติด cri ขึ้นมามันก็จะกลายเป็น หกแสน ไปเลยดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปว่าค่าอัตรา critical เนี่ยมันสำคัญอย่างมากเลยถ้าเกิดว่าตีไม่ติด cri damage หายไปเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็การลด cooldown อันนี้ก็บอกไว้เลยนะว่าจะลด cooldown ไปเท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีเปอร์เซ็นต์เยอะๆก็จะทำให้ skill เนี่ย ulti ได้ไวขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย ulti ผมเนี่ยเก็บแป๊บเดียวได้แต่ว่ามันก็ยังมาติดที่ cooldown ก็สามารถมาใช้ในส่วนเสริมที่ว่าลด cooldown ได้นะครับผมทะลุป้องกันครับก็จะมีเป็นประมาณนี้ก็เอาไว้ใช้ในการเจาะเกราะนั่นแหละแล้วก็อย่างต่อไปปริมาณ damage ที่เพิ่มขึ้น damage ที่เพิ่มขึ้นจากการสร้างอันนี้ก็จะคล้ายๆ damage critical แต่คิดว่าน่าจะเป็นการคูณตัวสุดท้ายเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วก็ปริมาณการลด damage อันนี้ก็ลดเป็นตัวสุดท้ายเหมือนกันนะครับผมปริมาณการฟื้นฟูที่มอบขึ้นอันนี้เป็นการ heal ที่แรงขึ้นนะสำหรับทางด้านของสาย sup แล้วก็ปริมาณการฟื้นฟูที่ได้รับอันนี้ก็ตรงข้ามกันเลยครับผมกับตัวนี้ด้านบนเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายิ่งมีเปอร์เซ็นต์ที่เยอะก็จะทำให้ heal เพื่อนแรงขึ้นแล้วก็ตัวนี้ยิ่งมีเปอร์เซ็นต์ที่เยอะก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับการ heal ที่แรงขึ้นเหมือนกันนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะพูดง่ายๆว่าผู้ให้กับผู้รับนั่นเองแล้วก็อย่างต่อไปครับปริมาณการใช้พลังเวทเนี่ยลดลงอันนี้ก็จะเป็นค่า status ที่การถูกกินพลังเวทลดลงครับอัตราการฟื้นฟูพลังเวทตรงนี้ก็จะทำให้ฟื้นฟูพลังเวทได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่แล้วก็ส่วนอื่นเนี่ยก็จะเป็นโบนัสนั่นเองครับถ้าเกิดว่าใครใช้ธาตุอะไรเนี่ยก็ไปใส่โบนัสตามนั้นนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะทีนี้เราก็รู้ค่าสถานะแล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูได้แล้วก็ต่อไปครับเราไปดูในเรื่องของ status ของซองจินวูกันดีกว่าเราแบ่งเป็นพลังโจมตีคือได้พลังโจมตีตรงๆครับไม่ได้มีอะไรมากแบ่งเป็นพลังชีวิตเราจะได้ทั้งพลังป้องกันแล้วก็พลังชีวิตทั้งสองอย่างเลยนะแล้วก็ต่อไปครับค่าว่องไวก็จะเป็นการเพิ่มทางด้านของอัตรา critical แล้วก็ damage critical แล้วก็ค่าสติปัญญาจะทำให้พลังเวทของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็อีกอย่างเนี่ยจะทำให้ cooldown ของเราเนี่ยลดลงไปอีกด้วยเนาะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เห็น damage ที่เวอร์วังแต่มันจะทำให้เราเนี่ยใช้ skill ได้รัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็ประสาทสัมผัสครับแม่นยำตรงนี้ก็จะสามารถนำมาเพิ่มแม่นยำในส่วนของตรงนี้ได้แล้วก็แม่นยำเนี่ยยังสามารถหาได้จากอาวุธได้อีกนะนะครับผม up level ยิ่งสูงก็จะได้ค่าแม่นยำที่เพิ่มขึ้นนั่นเองทีนี้แหละนะครับผม นอกจากที่ว่า status มันจะถูกแบ่งต่างๆนานาแล้ว มันยังเป็นตัวเลขเนาะปกติถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมอื่นมันก็จะได้เป็นอย่างเช่นอัตรา critical มา สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้ แต่เกมนี้นะครับผมให้มาเป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นแล้วอัตรา critical เนี่ยในช่วงหลังๆมันสามารถทำง่ายมาก แต่ว่ามันจะตันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมมี damage critical อยู่ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าผมตีติด cri ไม่ติดก็เท่ากับว่า damage หายไปเท่าไหร่ สองเท่าเลย อันนี้ผมแค่แบบปั้นไก่ไก่กากาบางทีผมอาจจะดันได้ถึง สามร้อย ก็ได้ ใครจะไปรู้อาจจะดันได้ถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไม่ว่าจะดันยังไงก็ตามนะครับผมแต่จงจำไว้ว่าควรที่จะทำอัตรา critical เนี่ยให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมไหนเนี่ยอัตรา critical มันก็สำคัญมากที่สุดอยู่แล้ว แล้วก็ต่อไปครับเรามาดูกันที่ตัวเลขด้านหลัง ถึงเกมนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์มา แต่ว่าเราดูที่เลขด้านหลังได้ ถ้าเกิดว่าจะเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แบบเป๊ะๆนะก็คือ สี่พันเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่ สี่พันเก้าสิบหก แต้มนะครับผมก็จะสามารถได้อัตรา critical ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆได้อะโดยคุณจะหาจากไหนก็ได้นะครับผมนี่อย่างเช่นพวก Artifact Damage Critical นะครับผมก็จะได้เป็นตัวเลขมานะ แล้วก็นี่อัตรา Critical เนี่ยบวกมาถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เลยประมาณนี้นะครับผมก็จะทำให้ทางด้านของอัตรา critical ของซองจินวูเนี่ยมันถูกดันนะไม่ว่าจะเป็นซองจินวูหรือว่า Hunter เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมเราจะต้องเพิ่มอัตรา critical ให้ถึง หนึ่งร้อย แล้วเพิ่มยังไงล่ะพี่ทีนี้ประเด็นก็คือไม่ว่าจะเป็นซองจินวูหรือว่าตัวละครเนี่ยถูกจำกัดไว้อยู่แล้วก็คือที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราจะต้องไปหาจากหินพรตรงนี้สำคัญอย่างมากเลย ถ้าจะให้ดีเดี๋ยวผมแนะนำเป็นตัวนี้ไปก่อน ถ้าเกิดว่าคุณมีระดับสีทองหรือแม้กระทั่งสีแดงเนี่ยมันจะได้ค่า cri ที่สูงกว่านี้ อัตรา critical จะเพิ่มขึ้นเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นาน แปด วินาที ดังนั้นเราตีประมาณสัก สิบ ครั้งเข้าเป้าเรื่อยๆใช่ไหม stack ไปเรื่อยๆก็อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้บวกกันไปเท่าไหร่จาก ห้าสิบ ก็เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะเผื่อบางคนไม่เชื่อว่าการที่เราเนี่ยมีค่า critical แล้วมันจะทำให้ดูดีขึ้นปุ๊บผมขออนุญาตถอดออกเลยก็แล้วกัน ผมขออนุญาตใช้อาวุธปืนแล้วกันนะครับผมมันจะได้แบบว่าดูง่ายๆนะครับผมว่าติด cri หรือไม่ อันนี้ผมถอดออกหมดแล้วรู้สึกว่าน่าจะไม่มี cri แล้วใช่ไหมอ๋อยังมีอยู่นะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนด้วยโอเคมาให้ทุกคนจับตาดูดีๆนะครับผมว่าอัตรา cri เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่รอดไหมนี่ก็มีติด cri บ้างนะครับผมแล้วก็ไม่ติด cri ดูดิอันนี้ก็ติด cri รัวๆอยู่นะครับผมปึ๊บยิงไปก็จะเห็นได้ว่ามันก็ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นแหละ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูในเรื่องของถ้าเกิดว่าเราเนี่ยดันค่าพลังคริภายในเกมนะครับผมขอเน้นย้ำว่าซองจินวูเนี่ยมันสามารถทำคริได้ก็จริง ห้าสิบ แต่ว่าเราสามารถหาเพิ่มได้ภายในเกม ใครที่กำลังลดค่าคริของซองจินวูหรือว่า hunter ของคุณอยู่เนี่ยเพราะว่าตัวละครอื่นๆมันมี buff ในเรื่องคริอย่าไปหาทำนะครับผม <laughs> อันนี้มินบยองกูให้เห็นชัดๆนะครับผมตัวละครตัวนี้ผมปลดมาแล้วหนึ่งดาวหนึ่งดาวเนี่ยเขาสามารถเพิ่มค่า crit rate เพิ่มขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ตัวละครอลิสลาไลท์นะครับผมเพิ่ม cri อีกประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีเท่าไหร่แล้ว ห้าสิบ หกสิบ นะครับผม หกสิบสอง ใช่ไหมแล้วก็ เจ็ดสิบสี่ นะครับผมบวกกันแล้ว แล้วก็เงาที่ดีที่สุดตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นอีกริดนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้ค่าอัตรา critical มันสูงกว่านี้ก็อัพทางด้านของเลื่อนขั้นเงานะ เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงกันแล้วกัน บวกกันไปเท่าไหร่เป็น แปดสิบ แปดสิบสาม หรือเปล่าวะ แปดสิบสาม หรือ แปดสิบสี่ วะ น่าจะ แปดสิบสาม ใช่ไหมเออถ้าเกิดว่าผมนับผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ มีอะไรที่มันเพิ่มคริอีก อ๋อ นี่นะครับผม นี่นี่นี่ ตัวนี้นะครับผมเพิ่มประสาทสัมผัส อ๋อเมื่อกี้ผมใส่ไปด้วยเหรอ ลืมเปลี่ยนนะครับผม ขออภัยครับที่มันยังค้างตัวเก่าอยู่ แสดงว่าเมื่อกี้มันใส่ไปด้วย รอบนี้ผมจะทำให้มันเป็นถึง เก้าสิบ เปอร์กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าการที่เรามีคริ buff ในเกมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เอาล่ะโอเค มาไวๆกันเลยครับผม ตอนนี้กดอลิสลาไลท์ออกมา แล้วก็ปุ๊บยิงยิงยิงไปครับหูยคิดูดิคิปุ๊บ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 เห็นไหมมันก็จะแตกต่างจากทางด้านของการที่เราไม่มีคริเลยนี่เห็นไหมอ่าดังนั้นนะครับผมค่าคริเนี่ยหาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ แต่ว่าเราไปหาเพิ่มเติมอีกในเกมนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมทั้งๆที่คริมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมรู้สึกว่าการไม่ติดคริเนี่ยมากกว่าการติดคริอีก ทีนี้นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าเราหาค่าอัตรา critical เนี่ยได้จากไหนบ้าง อย่างแรกเลยคืออีกริดครับผมยิ่งเราอัพเลื่อนขั้นอัศวินเนี่ยมันก็จะทำให้ได้ในเรื่องของอัตรา critical ที่เพิ่มขึ้น อย่างเช่นตอนนี้ผมมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าผมเลื่อนขั้นเป็นขุนพลเนี่ยจะได้เพิ่มเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ซึ่งถามว่าดีมากไหมผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับผมควรที่จะมาอัพทางด้านของอีกริดเพราะว่ามันเป็นการ buff ที่อยู่อย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นสิ่งอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอิสราไลท์เนี่ยก็ต้องกดออกมาใช่ไหมล่ะมันก็ buff คีได้แค่แป๊บเดียวนะครับผม สิบสอง วินาทีหรือว่าเท่าไหร่วะไม่แน่ใจนะเอาว่ามันมีเป็นวินาทีเนาะดังนั้นมันก็แบบมีจำกัด หรือแม้กระทั่งดาบคาตานะของดอกเหมยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำเงื่อนไขสำเร็จเราจะได้ทางด้านของอัตรา critical เพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งโหโคตรที่จะน้อย และระยะเวลาการต่อเนื่องเนี่ยคือ แปด วินาทีมันน้อยมากๆเลย และการใช้งานทำยังไง กด dash ปุ๊บ แล้วก็กดดอกเหมยผิวไหวทันทีอ่ะงงใช่ไหมดอกเหมยผิวไหวคืออะไรก็คือ ulti นั่นแหละ กด dash หนึ่งทีกด ulti เลยนะครับผมก็จะทำให้เกิดสถานะบานสะพรั่งได้อัตรา critical เพิ่มขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือแม้กระทั่งเราจะอาจจะหาใน skill ซองจินวูก็ได้นะครับผม skill ไหนมีก็กดดูได้บาง rune เนี่ยเขาก็จะมีให้อยู่อย่างเช่น rune ตัวนี้นะครับผมเป็น rune แสงใช่ไหมเพิ่มอัตรา critical ไปอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ แต่ถ้าจะให้เพิ่มดีๆเนี่ยผมมองว่าไอ้ตัวนี้แหละเพิ่มดีที่สุดแล้วนี่เห็นไหมเพิ่มอัตรา critical เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นาน แปด วินาทีรวมๆแล้วเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีหินพรที่มันรู้สึกว่าดีกว่านี้ก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนสมุดภาพใช่ไหมนี่ระดับสีแดงไปเลยครับได้เท่าไหร่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับเจ็ดก็รวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยโอ้โห โคตรที่จะเยอะ อ่ะตรงนี้นะครับผมเงื่อนไขมันก็ง่ายๆเพียงแค่โจมตีเรื่อยๆก็ stack เนี่ยก็จะไม่หายยกเว้นพวก skill อื่นๆอย่างเช่นคาตานะอะไรอย่างงี้นี่แหละแล้วก็มีอาวุธหนึ่งนะครับผมที่รู้สึกว่าให้ค่าคริเยอะมากๆเลยนะนั่นคือเคียวนะครับผมอันนี้แจกฟรีอยู่แล้วเนาะได้อัตราคริประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าเงื่อนไขก็คือเลือดคุณต้องต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่บันเทิงนะครับผมอัตรา critical ตรงนี้ก็จะหายไปเนาะดังนั้นมันก็มีเงื่อนไขที่ค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็เทียบกับเรื่อง damage ในอาวุธปัจจุบันเนี่ยเคียวมันยังไม่ได้แบบที่สุดอ่ะอืมมันยังเป็นทาคาตานะดอกเหมยนะครับผมที่แบบ buff damage critical แต่ว่า buff ไปก็เท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่มีอัตรา critical เนาะดังนั้นบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมีดอกเหมยแล้วมันรู้สึกแบบ damage ไม่ได้แรงไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นก็เพราะว่าไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออัตราคริไปหามาซะนะครับผมในเกมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหินพรนะครับผมจาก skill นู่นนี่นั่นหรือแม้กระทั่งอีกิตที่สามารถ buff ได้หรือมินบยองกูนะครับผมที่ปลดดึงดาวแล้วให้อัตราคริ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กับเพื่อนทั้งทีมเอาล่ะก็จะมีเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เกี่ยวกับเรื่องอัตรา critical ล้วนๆเลยเนาะเพราะค่า status นี้เนี่ยมันสำคัญอย่างมากเลยควรที่จะดันให้ถึงหนึ่งร้อยแล้วก็ถ้าจะให้ถึงหนึ่งร้อยจริงๆจังๆเนี่ยมันคงจะเป็นช่วง end game แหละถ้าเกิดว่าเรามี rune ไอสีแดงตัวนั้นใช่ไหมล่ะมันก็ทำให้อัตรา critical เราเพิ่มมาเกือบยี่สิบ ยี่สิบ กว่าๆนะครับผมประมาณนั้นบวกกับทางด้านของอีกิตอันนี้ยังไงเราก็ต้องใส่เงาอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นบวกไปเลยนะครับผมอีกิตเลื่อนขั้นไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกันเป็นเท่าไหร่ ห้าสิบ หกสิบ ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เงื่อนไขที่เหลือเนี่ยก็ต้อง rune นะครับผมเพิ่มเพิ่มเติมอีกนะประมาณนี้ก่อนที่เราจะมีการกดใช้ ulti เนาะซึ่ง ulti ของเราเนี่ยทำ damage ได้สูงมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะกด buff ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะ ulti ออกมาให้ได้ damage แรงที่สุดถ้าเกิดว่าติด cri นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ดังนั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่า อี พี ต่อไปเนี่ยคุณอยากให้แนะนำมือใหม่ในส่วนของตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมผมก็จะมี trick มาแนะนำเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเอาเป็นว่า อี พี นี้เนี่ยขอยกให้อัตรา critical ก็แล้วกันนะครับผมกินเวลาอธิบายไปเยอะมาก
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้องยัง still you're on my way fuck you bitch ว่าคีฟอกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงมึงไม่ get เพราะ